เราก็จะตำพริกตะไคร้แล้วก็หอมเข้าด้วยกันนะเพื่อน ตำไม่ต้องหยาบเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมถ่าย นี่ค่ะกำลังตำอยู่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะทำห่อหมกปลาซิวกันนะคะถึงหน้าน้ำหลากเนาะเราก็คิดถึงหมกปลาซิวอีสานเฮาอะเนาะอุ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง อันนี้ปลาซิวนะคะ เราไปซื้อจากตลาดมาแล้วเนาะเราไม่ได้ไปจับเองนะคะแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็อันนี้เป็นข้าวเบือป่นละเอียดแล้วแล้วก็ ผักอะไรผักขะแยง ผักขะแยงบานเฮาแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ผักอีตู ต้นหอมสดแล้วก็ พริกกะเหรี่ยงไว้โรยหน้าเนาะแล้วก็มีใบฟักทองเราต้องการผักเยอะๆนะคะแล้วก็เครื่องแกงเราเมื่อกี้ที่เราตำเนาะหอมแดงนะคะแล้วก็ตะไคร้ตำประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เราจะปรุงเครื่องปรุงใส่ในครกก่อนนะคะคลุกเคล้าเข้ากันก่อนแล้วเราค่อยจะไปราดที่ตัวปลาเนาะ น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะคลุกอย่างนี้เข้ากันก่อน ไปราดทีเดียว ส่วนตัวปลานะคะเราก็จะโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เราจะคนเขาเข้าด้วยกันก่อนเนาะ ส่วนปลานี้เราก็ล้างทำความสะอาดแช่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เราโรยเกลือแล้วนะคะเราก็จะเท ข้าวเบือที่เราตำไว้ละเอียดแล้วนะคะ โรยที่ตัวปลานะคะ เพื่อตัวปลาเขาจะได้แบบนวลสวยอะค่ะ เป็นการเคลือบตัวปลาก่อนเนาะ เราจะคนเขาเข้าด้วยกันก่อน ข้าวเบือนี่ก็มีประโยชน์นะคะเคลือบลำไส้เคลือบกระเพาะเรานะคะเขาเป็นเมือกๆเนาะจะทำให้เนื้อปลามันนัวขึ้น เสร็จตัวง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะ หม้อเรานะคะก็จะรองพื้นด้วยใบฟักทองก่อนนะคะ วันนี้ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าเราห่อหมกปลาซิวแบบใช้หม้อนะคะ ไม่ได้ใช้ ใบตองอะไรเนาะเราก็ใช้ภูมิปัญญาของเราที่อยู่แบบ ในเมืองนะคะ เพราะเราไม่มี ทุ่งลาเวนเดอร์หรือเอ้ยไม่ใช่ ทุ่งใบตองที่ต้องไปเก็บนะคะ เราลองไว้ข้างล่างอย่างนี้แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะโรย เพราะเราชอบผักนะคะ โรยด้วย ยอดฟักทองอ่อนก่อนเนาะ อันนี้เป็นชั้นของฟักทองนะคะ ต่อไปเราก็จะโรยด้วยผักขยง เพราะว่าถ้าโรยผักไว้ข้างล่างเขาก็จะกลิ่นหอมฟุ้งผ่านทะลุตัวปลาขึ้นมานะคะ ไว้โรยหน้าด้วย ตามด้วยใบ ผักใบโหระเขาเรียกว่าอะไร ผักอีตู่เนาะ ผักเมงลัก ผักเมงลัก โอ้ย สิว่าจังใดเนาะ ตามด้วย ต้นหอมสดนะคะ ผักเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไว้โรยหน้าตัวปลาด้วย เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวปลามาวางลงข้างบนผักนะคะ หาทานยากนะคะ ที่ตลาดก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่กล้าซื้อกินด้วยนะคะ เราก็เห็นปลาซิวเมื่อวาน ถูกด้วยนะคะ ขีดละ10 บาทเอง ซื้อมาทำทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ สะอาดด้วยค่ะ เราทำเองเราก็ มีความภูมิใจว่าเราทำอาหารที่มีคุณภาพในการกิน นี่คือตัวปลานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยเครื่องแกงนะคะ เมื่อกี้ที่เราตำป่นไว้แล้วนะคะ ราดลงไปที่ตัวปลาเลยนะคะ อันนี้เราก็จะราด โรยหน้าด้วยใบมะกรูดด้วยนะคะ เห็น ที่ทำเมนูนี้ก็คือเห็นเพื่อนโพสต์ที่ Facebook นะคะ น้ำลายไหลเลยคิดอยากกิน พอไปตลาดเห็นเจอปลาพอดีเลยซื้อมา ซัดสักหน่อย จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะแต่งหน้าด้วยส่วนที่ผักส่วนที่เหลือนิดนึงนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยผักนะคะ ประมาณนี้ แซมด้วยพริกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปหมกนะ เราก็จะปิดฝา อันนี้เราจะไม่คนเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกตอนที่เขาสุก เรามาจอบดูนะคะ เห็นไหมคะ ควันขึ้นเลย เนี่ย ใกล้จะได้แล้วนะคะ ขอเปิดดูนิดนึง เห็นไหมคะ หอมฉุยเลยค่ะ หอมมากค่ะ เราจะปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พร้อมกันเลย หอมมากเห็นไหมคะ เรา น้ำจากตัวปลาเขาอันนี้ออกมาเนาะ หอม หอมจริงๆ วันนี้สิริขออนุญาตลาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปโซยก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Siri Channel นะคะ ช่องแบ่งปันการทำกิน ทำง่ายทำได้ด้วยตัวเอง วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ